สวัสดีค่ะ และวันนี้มีอีกหนึ่งหน้าในปฏิทินของช่อง 3 ต้อนรับปี 2557 ที่สีสันบันเทิงฟันธงว่าใครได้ไปครอบครองจะต้องเปิดค้างจ้องดูกันนานจนพิเศษ เมื่อสี่ซุปตาที่ดังที่สุดแห่งปี เจนี่อัศวเหม เจมส์จิรายุ เจมส์มาและบอมธนิน มาขออวดดีกรีความเซ็กซี่แบบทะลุพิกัด บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า ฟินเวอร์
On the rooftop, thinking it's about.
ต่อเนื่องให้สาวกคุณชายกรี๊ดกันกล่องเสียงกระเด็นไปเลยค่ะกับงานชิ้นล่าสุดที่เตรียมให้เป็นเจ้าของกับการรวมตัวกันของสามหล่อเจมส์จิรายุเจมส์มาบอมธนินประกบสาวแซ่บตัวแม่เจนนี่อัศวเหมในปฏิทินปีใหม่ 2557 ของช่อง 3 โดยสามหนุ่มมาในชุดสุดชิลโดนจับแช่ในน้ำนอนถ่ายภาพกับสาวเจนนี่ในชุดเดรสสีเงินธีม Fresh Fun Freedom Family ดูเข้ากันทั้งเซตงานนี้หนุ่มเจมส์จิแช่น้ำจนไข้ขึ้นแต่สปิริตยังแรงลุยถ่ายจนครบทั้งสองเซตสมศักดิ์ศรีสุดยอดซุปตาแห่งปีแฟนๆเตรียมเป็นเจ้าของกันให้ได้เลยค่ะ
หนาวครับ
รู้สึก
หนาวมากเลย
บรรยากาศดีครับผมสนุกสนานดีใจที่ได้มาเจอทุกๆคนได้เจอเพื่อนๆแล้วก็พี่เจนนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่เจนนี่ก็ ประทับใจครับผมประทับใจพี่เจนนี่สวยมากครับ
ถ้าชอบพวกเรา4คนนะครับแล้วก็ถ้าชอบพี่เจนนี่เนี่ยช่วยเปิดหน้าพวกเราไว้ด้วยทั้งปีแล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต้องเปลี่ยนเดือนอยู่เดือน
เปลี่ยนเดือนได้แต่ห้ามเปลี่ยนรูปค่ะ
เปลี่ยนรูปได้แต่ห้ามเปลี่ยนใจนะครับ
ปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรักสุดฤทธิ์ละครอารมณ์ดีของผู้จัดคนสวยคุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์เห็นสนุกกันสุดเหวี่ยงขนาดนี้แต่ต้องบอกว่าเหล่านักแสดงไม่ว่าจะเป็นเจมส์จิสาวพันช์บีมกวีหนุ่มตี AF และสาววาวาที่วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆต่างก็ใจหายไม่น้อยมีดีอยู่อย่างเดียวก็คือทุกคนต่างหายเหนื่อยเมื่อใกล้จะได้ชมผลงานฉบับเต็มพร้อมกับแฟนๆที่จะได้ฟินกันสุดๆไปเลยปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ก็มีคนรอดูอยู่เยอะแล้วก็เหมือนกับถามว่าเมื่อไหร่จะปิดกล้องทีเมื่อไหร่จะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ใกล้ได้ดูแล้วจริงๆอะค่ะพฤศจิกนี้ได้ดูแน่นอน
ขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้อง
ขอบคุณครับพี่
กับพี่
ขอบคุณครับ
ทุกคน
ก็อยากจะฝากด้วยนะครับกิจกรรมละครด้วยนี่เลย 15 ธันวาคมครับก็เป็นเหมือนกับ มินิคอนเสิร์ตที่แบบว่ามา exclusive กับพวกเราเลยครับรักสุดล็อก love สุดฤทธิ์
เย้ เตรียมหัวใจเอาไว้รักละครน่ารักน่ารักเรื่องรักสุดฤทธิ์ของพระเอกเจมส์จิกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนปฏิทินของช่อง 3 ที่แฟนๆถามกันเข้ามาอย่างเกรียวกราวขอย้ำอีกทีค่ะว่าจะวางจำหน่ายในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ 7-Eleven ค่ะ ส่วนตอนนี้พักกันแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวกลับมามีข่าวสนุกสนุกอีกเพียบเลยค่ะ
ทุกปีที่นอร์เวย์
สปาคลีน ผลิตภัณฑ์ดันฝุ่นถูพื้น
นครศรี
มีเสียงแบบ เอ้ยอยาก
ความมันมาณจุดๆนี้ด้วยค่ะ
มหัศจรรย์มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ของความรู้สึกความเป็นโค้ชหนึ่งคนจะร้องได้หลายแนวมาก คุณจะรู้สึกนับถือในพรสวรรค์ที่เด็กเหล่านี้มี
นางเอกสาวเสียงใสคิมเบอร์รี่เตรียมกวาดคาถาร่ายเวทมนต์แปลงร่างเป็นฮีโร่สีขาวเจ้าแม่แฟชั่นในการลงเสียงพากย์การ์ตูนเรื่องแรกซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ซีซั่น2ซึ่งเจ้าตัวต้องขอขอบคุณพี่แอนมาก ๆ ที่ให้บทนี้ เพราะมีนิสัยเหมือนตัวเองที่สุด ที่รักการแต่งหน้าและรักการช้อปปิ้ง ขนาดเวลาจะโชว์ power ยังต้องใช้พลังสะกดจิต สร้างภาพลวงตาให้โจรไปอยู่ใน shopping mall เลย แม้จะเป็นนางเอกนักพากย์เสียงมือใหม่ แต่บทนี้คิมบอกว่าเก๋กู๊ดโดนใจมากๆค่ะ
ช่วงแรก ๆ เสียงมันจะยังไม่ค่อยเข้าที่ค่ะ กลางๆ เริ่มได้ หลังๆ เสียงหาย <laughs> แบบว่าค่อนข้างที่จะยากมาก เพราะว่ามันต้องเหนือธรรมชาติมากกว่าเดิมนิดนึงค่ะ ด้วยแบบมีเสียงแบบ เอ้ยอย่าเตะต่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าพลังสร้างภาพลวงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และมีข่าวดีที่อยากบอกเสียงดัง ๆ ว่าช่อง 3 เพิ่มช่องทางในการซื้อ bestseller DVD Box Set สุภาพบุรุษจุฑาเทพให้กับแฟน ๆ อีกหนึ่งช่องทางแล้วนะคะ นอกจากไทยทิเก็ตเมเจอร์ก็จะมีการตั้งโต๊ะจำหน่ายที่ชั้น G ตึกมาลีนนท์2 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น รู้ใจมหาชนคนรัก 5 สิงห์จุฑาเทพ ที่อยากได้ไปครอบครองแบบทันใจ ไม่แน่อาจมีคุณชายมาแอบนั่งเป็นพ่อค้า หยิบขายให้ด้วยตัวเองอีกก็ได้นะคะ
The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 คืนนี้มีแต่เรื่องน่าลุ้น ทั้งเรื่องคดี เรื่องผีผีและเรื่องหัวใจ ละครเขาดีจริงสนุกจริงก็ต้องคอยลุ้นและเชียร์กันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้พราวต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากบีบีพราวและสีสันบันเทิงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ